Versatile Powder Foundation นะคะลื่นเหมือนเนย Buttery Smooth นี่เนี่ยเขามีตัวที่เป็น พัฟอันใหญ่ๆขายด้วย
If you need to learn how to talk to a lady, ask your mum.
แกไม่ได้บอกว่าแป้งศรีจันทร์ไม่ดีนะเพราะนี่แกให้ทุกคนดูเทียบกัน นี่เห็นไหมความเหมาะกับโทน undertone สีผิวของแกมากกว่าเป็น undertone สีเหลืองนะคะ บอกเลยว่า 2 ตัวนี้นะคะ เนื้อไม่ได้แตกต่างกว่ากันเท่าไหร่
Ask your mum.
แกมองผิวตัวเองอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหน้าตัวเองแบบ หมองๆไงไม่รู้ว่าดูความแตกต่างดิ แก้ง่ายไม่ต้องทำอะไรเยอะนี่กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ1 อีกแล้วนะคะ ในวิดีโอลองเครื่องสำอางแพงเนอะแกมสัญญากับเพื่อนๆไว้ว่าเดี๋ยวแกมจะนำแป้งฝุ่น One Size ตัวนี้นะคะ มารีวิวเดี่ยวๆ ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน One Size Beauty Turn Up the Base Versatile Powder Foundation นะคะแบรนด์ของคุณแม่ของเรา Patrick Starrr นะคะ จะบอกเพื่อนๆว่าแกมเข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ Sephora Thailand ไม่ค่อยเจอข้อมูลอะไรเท่าไหร่ แต่พอไปเป็นเว็บไซต์ Sephora US นะคะเขาก็มีข้อมูลเกี่ยวกับแป้งพับตัวนี้มากขึ้น บอกว่าแป้งพับตัวนี้เป็นแป้งพับอัดแข็งปกปิดได้ประมาณปานกลาง มีเนื้อ matte นะคะ ไม่มีพาราเบน คนที่ตั้งครรภ์อยู่สามารถใช้ได้นะคะ เป็นเนื้อวีแกน แล้วก็ได้รางวัล Allure Award ปี 2021 ด้วย แล้วก็เขาก็เขียนคำอธิบายเล็กๆ น้อยๆนะคะ ว่านี้เนี่ยจะเป็นแป้งพับที่ลื่นเหมือนเนย buttery smooth ทุกคน buttery smooth buildable นะคะ ก็คือสามารถเพิ่มความปกปิดได้ตั้งแต่ medium ถึง full coverage นะคะ ปกปิดได้ปานกลางถึงปกปิดได้ดีมากๆนะคะ มีเนื้อ soft matte คือไม่ได้ matte ไม่ได้ matte สุด ไม่ได้มีความเป็นแป้งๆอะไรขนาดนั้น ซึ่งอันเนี้ยน้องแก้มเห็นด้วย ว่าตัวนี้เนี่ย up to 12 hours of wear จะอยู่ได้ถึงประมาณ 12 ชั่วโมงนะคะแป้งพับตัวนี้ปริมาณอยู่ที่ 8 กรัม ราคาอยู่ที่ 1,300 บาท แกมซื้อตอนที่ Sephora มีเซลล์ 20%แล้วแกมก็ใช้เว็บ Shopback นะคะ เราก็สามารถ save เงินเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ก็เดี๋ยวไงแกมทิ้งข้อมูลทุกอย่างไว้ให้ข้างล่างนะคะ ก็เหมือน Shopback อะเขาจะมี ถ้าสมมติว่าแกม refer เพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็จะได้ 50 บาท และแกมก็จะได้ 50 บาท ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากได้ 50 บาทนะคะ เดี๋ยวแกมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ แต่ว่าจำได้ว่าแกมซื้อออเดอร์นี้เนี่ยหลายพันอยู่เหมือนกัน แล้วก็ได้เงินมาแบบ 500กว่าบาทไว้กินขนมนะคะ สีให้เลือกเยอะมาก ตั้งแต่แบบคนขาวมากๆ คนผิวขาวเหลือง ผิวเข้มกว่าแกมขึ้นมาหน่อยนะคะ มีผิวสองสีหรือว่าคนที่มีแบบ dark skin เลยอะก็มีให้เลือกเหมือนกัน แต่ มีเฉดสีให้เลือกเยอะๆเนี่ยใช่ว่าจะดีนะทุกคนเขามีเฉดสีขาวเหลืองอยู่ประมาณแบบเกือบ10เฉดได้เลยน้องแกมสับสนมากว่าเฮ้ยแล้วตกลงสีฉันเนี่ยจะเป็นสีประมาณไหนนะคะเขาไม่มีเคาน์เตอร์ให้เราไปลองสีด้วยสิ่งที่เพื่อนๆทำได้นะคะก็คือกด Find Your Shade คือเปรียบเทียบสีรองพื้นอื่นๆใน Sephora แล้วก็ลองเปรียบเทียบกับแป้งพับตัวนี้ดูนะคะการที่แกมซื้อเขามานะคะเขามีลดราคาเหมือนเขาขายดีมากแล้วสีที่แกมอยากจะได้จริงๆอ่ะมัน out of stock กดเป็นสีนี้มานะคะ Light 1R เรามาดูหน้าตาของคุณน้องคนนี้กัน หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกคน มีความแบบเป็นสีแดงน่ารักมากๆ แต่ว่าทำวิดีโอได้ยากเหมือนกัน เพราะว่าเนี่ยเขามีความแบบสะท้อนแสงมากๆนะคะ แล้วก็เวลาเปิดออกมาเนี่ยเพื่อนๆจะเจอกับกระจกแล้วก็แป้งพับอย่างนี้นะคะนี่เนี่ยเขามีตัวที่เป็นพับอันใหญ่ๆขายด้วยราคาอยู่ประมาณ500กว่าบาทนะคะ แต่สำหรับตัวแกมเองแกมมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ใช้แป้งพับตัวนี้นะคะ คู่กับแปรง Zoeva นะคะ 104 Buffer ตัวนี้นะคะ ซึ่งเอาจริงเพื่อนๆสามารถใช้พับที่ตัวเองมีหรือว่าใช้แปรงที่ตัวเองมีได้ทุกคนแกมไปได้ลิปมันอันนี้มาเฮ้ยใช้ดีมากอันนี้ไม่น่าเชื่อ One Thing Moisturizer Lip Essence นะคะ Essence เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าเล็กน้อย แป้งพับ One Size ตัวนี้เนี่ย มีคนดูมาคอมเมนต์ว่าอยากดู เหมือนแบบ Facebook กับ Instagram เนี่ยมันรู้ว่าแบบเฮ้ยเรากำลังแบบคิดถึงเรื่องอะไรอยู่ มีคนมาคอมเมนต์อะไรเราบ้างนะคะ เขาก็เลยขึ้นแบบเป็นวิดีโอ TikTok ที่มันแบบเป็นไวรัลมากๆขึ้นมา แกมก็เห็นวิดีโอนั้นแล้วแกมก็แบบว่า เฮ้ยอยากลองมากๆ เราจะใช้ ครีมกันแดดตัวนี้นะคะของ Cares กันแดดอีกตัวหนึ่งที่ไม่ทำให้ใบหน้ามันขึ้น แล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวไวมากๆ ตอนนี้เนี่ย ก็ยังหาครีมกันแดดของ L'Oreal ไม่เจอ อย่างที่แบรนด์เขาบอกคือเขาจะเป็นเนื้อที่แบบไม่ได้มีความ matte จนเกินไป ได้ finish ผิวที่ไม่ทิ้งความมันไว้บนใบหน้าทุกคนเนี่ย กลืนเข้าสู่ผิวเหมือนเป็นผิวเราเลยดูดิ wash แบบ4รอบแล้วเนอะกลืนเข้าสู่ผิวมากๆ เหมือนไม่มีแป้งอยู่บนผิวเลยนะคะ หยิบให้ทุกคนดูเทียบกับงานแป้งศรีจันทร์นะคะ ตัวตลับแดงตัวนี้นะคะที่แกไม่ได้บอกว่าแป้งศรีจันทร์ไม่ดีนะ เพราะว่าแป้งตัวนี้นะคะ เป็นแป้งตัวหนึ่งที่ปกปิดดีมาก นี่แกให้ทุกคนดูเทียบกัน นี่เห็นไหม อันนี้คือแป้ง One Size นะคะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นความแตกต่างปะของศรีจันทร์นะคะ คือทาไปแว็บแรกอะ่ะเขามีความปกปิดแบบให้การปกปิดที่ดีเลยอะปกปิดแบบ medium เลยนะคะ ในขณะที่ One Size เหมือนลงไปครั้งแรกจะให้การปกปิดที่เป็นแบบ light นิดนึง ไม่ได้ปกปิดมากขนาดนั้น ค่ะ อย่างแรกเลยที่ชอบมากๆเกี่ยวกับแป้งพับตัวนี้คือเขาสามารถเบลอรูขุมขนของแกมได้ดีมากนะคะ แต่ว่าถามว่าผิวสวยไหมก็ไม่รู้สึกอะไรมากนักนะคะ มีความงาน matte แต่ว่าไม่ได้ matte ขนาดนั้น ผิวยังดูเป็นธรรมชาติไม่ได้ดูเป็นคราบนะคะ ทีนี้แกมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแป้งพับของอันนี้เนี่ยมันแตกต่างจากแป้งพับของ One Size ยังไงนะคะ เรามาลองแป้งพับของศรีจันทร์ตลับแดงกันหน่อยไหนๆแกมก็หยิบเขามาแล้วนะคะ เพราะแกมมีความรู้สึกว่าตอนที่แกมสวอชเขาเมื่อกี้นี้นะแกมชอบเนื้อทางฝั่งศรีจันทร์มากกว่าแป้ง One Size ยังไงไม่รู้ เราจะมาลองคุณน้องเขากัน แกมขอใช้แปรงแบบหน้าตาอย่างนี้นะคะ เราทา One Size เดี่ยวๆเราไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่ แต่พอเราเอาศรีจันทร์ตลับแดงมาเทียบนะคะ เห็นความแตกต่างเลย สีที่แกมอยากได้จริงๆ out of stock นะ มีตอนนี้นะคะ คือสี Light 1 ซึ่งมีความชมพูกว่าผิวแกม ในขณะที่ศรีจันทร์นะคะ สี 120 นะคะ เขาจะมีความเหมาะกับโทน undertone สีผิวของแกมมากกว่าเป็น undertone สีเหลืองนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นคือด้านนี้มีความ matte มาก ในขณะที่ด้านนี้เขาก็มีความ matte แต่เป็นความ matte แบบเบาๆ ในเรื่องของการปกปิดเท่าที่เราบิวมานะคะ ด้านของศรีจันทร์เนี่ยลงไป tap แรกเนี่ยคือปกปิดเลย สามารถปกปิดรอยดำรอยแดงได้ดีมากๆทำให้สีผิวดูสม่ำเสมอ ในขณะที่ด้าน One Size เนี่ยสามารถปกปิดรอยดำรอยแดงได้ประมาณนึงนะคะใต้ตาดำๆของแกมนะคะ ยังแบบดูโผล่ๆออกมาเล็กน้อยเนาะพูดถึงเรื่องความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความแบบดูเป็นแป้งๆนะทุกคนเนี้ยดูเป็นแป้งๆน้อยกว่านี้พอเราลองกันอย่างนี้เนี่ยแกมเริ่มสงสัยแล้วขอลองกับแป้งของ Fenty Beauty ตัวนี้นิดนึงเพราะว่าแกมชอบแป้งตัวนี้มากๆนะคะ จะขอลบหน้าแกมไม่แน่ใจว่า finish ที่ด้าน One Size ให้เนี่ยเป็นเพราะได้ใช้ตัวพับของเขาหรือเปล่า แต่แกมก็มีความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะ ให้ความแตกต่างขนาดนั้น ด้าน Fenty Beauty นะคะ สีที่แกมใช้นะคะ จะเป็นสี 150 นะคะ รองพื้นของตัว Fenty Beauty เนี่ยแกมเคยลองเฉดสีจะอยู่ที่ประมาณ 470 นะคะ ตอนที่ไปซื้อแป้งพับตัวนี้ที่ Sephora เนี่ย พนักงานเขาบอกว่าสีแป้งพับตัวนี้เนี่ยเขาจะมีอาการ drop นิดนึง เขาก็เลยเลือกเป็นสี 150 มาให้แกมนะคะ บอกเลยว่า 2 ตัวนี้นะคะ เนื้อไม่ได้แตกต่างกว่ากันเท่าไหร่เลย แล้วก็ความปกปิดก็ไม่ได้แตกต่างจากกันเท่าไหร่นะคะว่าดูเป็นธรรมชาติถ้ามีรอยดำรอยแดงลึกๆ เยอะๆอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะคะ finish ผิวเหมือนจะเหมือนกันนะคะ เขาจะมีความ matte กว่าตัว One Size นิดนึง เดี๋ยวเรามาลง ใบหน้าอีกฝั่งหนึ่งให้เสร็จกัน ใต้ตาดำของแกมเนี่ยจะยังมีรอยดำๆโผล่ออกมาอยู่นะคะยังไม่แต่งหน้าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาบ่าย 3แล้วทุกคนคือคิดซะว่าตีซะว่าบ่าย 3แล้วแกมจะไปกินข้าวก่อนเพราะว่าตอนนี้นะคะหิวมากข้าวเสร็จเดี๋ยวแกมจะมาแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวแกมกลับมาเช็คหน้ากับเพื่อนๆอีกรอบนึงค่ะ ค่ะกลับมาแล้วไปกินข้าวมาเมื่อกี้นี้ตอนนี้นะเป็นเวลา 4:20 แล้วนะคะและตอนนี้ก็คือผิวที่ได้มีความมันออกมาบนผิวเล็กน้อยแต่ว่าพอความมันออกมาเนี่ยพับนะคะก็กลืนเข้าสู่ผิวมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้น้องแกมจะขอแต่งหน้านิดนึงใช้ที่ปัดแก้มตัวใหม่ของคลินิกตัวนี้นะคะชาแต่ว่าทิ้งความวาวไว้บนแก้มเราเล็กน้อย ใช้ ปัดขนคิ้วนะคะของ For You Too ปกติแกมไม่ค่อยได้แต่งหน้าให้ดูเนาะเวลาแกมทำรีวิวอะไรต่างๆนะคะแต่วันนี้มีความรู้สึกว่าอยากแต่งให้ทุกคนดูไงก็ไม่รู้วันนี้เดี๋ยวจะใช้Laura Mercier ตัวนี้นะคะ Caviar Stick นะคะสี Rose Gold ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยไม่ได้มีความติดทนบนเปลือกตาแกมเท่าไหร่แกมใช้แล้ว ไหลไวมากแกมก็จะพยายามใช้เขาให้หมดเพราะว่าราคาก็หลายบาทอยู่คือเกลี่ยง่ายนะแกมว่าถ้าคนที่มีเปลือกตาไม่ได้มันมากเนี่ยอาจจะติดอยู่บนตานานขึ้นหรือไม่ก็ทา Eyeshadow Primer ลงก่อนนะคะใช้แปรงอันนี้ของเมลินดานะคะตัว Eyeshadow Brush ของเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้ palette อันนี้นะคะของ Anastasia ใช้สีชมพูอันนี้นี่ เราจะลง glitter ก็ได้แต่ว่าวันนี้แกไม่ค่อยอยากลง glitter เท่าไหร่แกจะลงตรงหัวตาตรงนี้นะคะ ใช้มาสคาร่าของ L'Oreal อันนี้นะคะ นะคะออกที่ปัดแก้มตัวใหม่มาทุกคนเดี๋ยวแกมาทำสวอชให้ดูนะคะหยิบสีนี้มา1สีสีอะไรเอ่ย Honey Beach นะคะสีนี้ แกยังไม่เคยใช้ตัวนี้มาก่อนเลยทุกคนเราจะมาลองใช้เขา กันนะคะ KMA แล้วก็คลินิกก็จะได้แก้มเป็นประมาณนี้นะไอ Tarte Tartiest นะคะสี Birthday Suit นะคะก็จะเป็น ลิปของ Tarte สี Birthday Suit นะคะตามด้วยลิปของ Jovina นะคะสี 07 Cola Lily มั้ง ตอนนี้ผิวคือโอเค มีแค่แบบว่าเส้นๆขึ้นมาเวลายิ้มเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าส่วนอื่นนี่คือแบบดีงามมากนะ ก็เดี๋ยวไงแกมไปใช้ชีวิตต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา2 ทุ่มแล้วแกมไม่มีข้าวเย็นนะคะ เดี๋ยวแกมจะต้องออกไปข้างนอกไปซื้อข้าวแป๊บหนึ่งจะใส่แมสให้ทุกคนดูด้วยนะคะ คือวันนี้เนี่ยแกมก็พยายามนั่งอยู่ในห้องที่เป็นพัดลมให้ได้มากที่สุด เพราะแกมรู้ว่าแกมจะออกไปไหนนานๆไม่ได้วันนี้งานแกมเยอะมาก พรุ่งนี้นะคะ เราจะมีเซลล์ครั้งยิ่งใหญ่ประจำปีนะคะ น้องแกมก็จะต้องเป็นคนจัดการเซลล์ปะทุกคนไปซื้อข้าวกันแบบไวๆแล้วเดี๋ยวเรากลับมา แกมองผิวตัวเองอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหน้าตัวเองแบบ หมองๆไงไม่รู้เพื่อนๆว่าไหม มันดูแบบเข้มกว่าสีผิวแกมนะคะ หน้าแกมแบบแดงมากเลยเห็นตัวจริงครับไปซื้อข้าวมาแบบไวมากและนี่คือใบหน้าที่ได้นะคะ เรามาเปิด
Yeah, I'm like, wow.
นี่ก็คือหลุดออกมาเล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะ แต่แกมแบบออกไปแค่แป๊บเดียวเอง แล้วก็ดูเหมือนใบหน้านะคะ จะมีความมัน โผล่ออกมา แต่ว่าที่ปัดแก้มยังเหลืออยู่ เดี๋ยวน้องแก้มนะคะ ไปทำงานไปใช้ชีวิตต่อแล้วเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกับเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งค่ะ ทำให้ใบหน้าแกเหมือนแบบแกแบบกลุ่มๆมาเนี่ยเพื่อนๆดูดิ ใบหน้าแกแดงไหมใบหน้าแกแบบดูแดงมากๆเลยนะคะนะก็ถ้าใครสีผิวประมาณแกมอย่าได้หาทำนะคะ สี Light 1แดงไปแล้วก็เข้มไปนะคะกลับมาเจอกับน้องแก้มอีกแล้ว ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 2:20 แล้วนะคะ อยู่กับใบหน้านี้มาประมาณ 11 ชั่วโมงได้เลยไหม11 ชั่วโมงได้เลยนะคะน้องแก้มไปกินซีฟู้ดอะไรมาไม่รู้ทุกคนตอนนี้มีความรู้สึกว่าคันหน้ามากแต่ว่าเดี๋ยวจะมาทำวิดีโอนี้ให้จบนะคะ นี่นะคะคือใบหน้าของแก้มนะคะ หลังจากที่อยู่กับแป้งพัฟ One/size นะคะมา 11 ชั่วโมงนะคะ ในห้องที่แบบมีพัดลมไม่ได้มีความอบอ้าวมาก แล้วก็ไม่ได้เจออากาศร้อนๆขนาดนั้นนะคะ นี่นะคะ หน้าผากแก้มจะมีความมันออกมา ตรงกรอบหน้าแก้มเนี่ยเริ่มเห็นสีเนื้อออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ตรงหน้าแก้มมีความมันตรงคางแก้มด้วยนะคะ เวลายิ้มทุกคนเวลายิ้มเนี่ยจะมีเหมือนเป็นรอยแป้งพับนะคะ เป็นรอยแบบขีดขีดเส้นๆอยู่ตรงรอยยิ้มของแก้มนะคะ แล้วก็ข้างแก้มตรงนี้เนี่ยที่ปัดแก้มเนี่ยแก้มเริ่มเห็นแล้วว่าเขาดูเป็นจุดๆดูไม่สม่ำเสมอ เริ่มแบบมีอาการหลุดไปแล้วนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่ารวมส่วนอื่นถึงแม้ว่าจะมีความมันออกมาตรงนี้ มีความมันออกมาตรงหน้าแก้มนะคะ แต่ว่าแป้งพับไม่เป็นจุดๆ ไม่เป็นรอยนิ้วจิก ไม่ได้มีอาการเป็นคราบดูตกร่องดูไม่สวยเลยนะคะ ถือว่าโอเคมากๆ เดี๋ยวแกมจะใช้ กระดาษทิชชู่อย่างนี้นะคะ ซับเขาออกหนึ่งด้าน นี่นะ ถ้ามองอย่างนี้เนี่ยเขามีแป้งพับหลุดออกมาเนาะแต่แบบว่าดูความแตกต่างดิ แก้ง่ายไม่ต้องทำอะไรเยอะแค่ดึงกระดาษชุ่มมาใบเดียวแล้วก็ซับความมันออกผิวก็คือดูดีมากๆว้าวทุกคนออกด้านนี้เนี่ยคือสวยมากเลยดูแบบผิวกลับมาดู matte เหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่กับคุณน้องเขามาโดยที่ไม่ได้ลง primer ก่อนไม่ได้ลงแป้งเซ็ตก่อนเนี่ยก็ต้องตบมือให้น้องเขาเลยไม่ว่าเนื้อเขาอ่ะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่จะเบาสบายผิวนะคะแล้วก็ปกปิดอย่างที่เพื่อนๆเห็นอ่ะปกปิดแบบ light เกือบ medium นะคะไม่ได้คิดว่าเขาจะมีความเกาะผิวจนมาถึง10ชั่วโมงว่าเราจะไม่ได้เจออากาศร้อนๆเพราะจะมีแป้งพับบางตัวอย่างเช่นตัวนี้นะคะเบามากสบายมากแบบไม่หนักผิวเลยแต่ว่าไม่เกิน2ชั่วโมงเนี่ยคุณน้องเขาสามารถหายไปกับสายลมได้เลยเหมือนแบบไม่ได้ทาอะไรบนผิวไว้นะคะบอกเป็นงาน soft matte เป็นความ matte เบาๆยังทิ้งความซาตินไว้บนผิวอยู่นะคะไปตอนแรกอะ่ะแกมยังรู้สึกได้ว่าเอ้ยเขาเป็นงานแป้งพับพออยู่ไปเรื่อยๆนะคะสักประมาณ1ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยรู้สึกได้ว่าน้องเขากลืนเข้าสู่ผิวได้มากยิ่งขึ้นนะคะของความติดทนนานนะคะแกมจะให้เขาติดทนนานประมาณปานกลางนะมีความเกาะผิวแกมประมาณนึงเลยแต่แกมมีความรู้สึกว่าถ้าเราต้องไปเจออากาศร้อนๆจริงๆเนี่ยน้องเขาน่าจะหลุดไวกว่านี้นะคะคุมมันนะคะแกมก็ให้เขาคุมมันประมาณปานกลางเหมือนกันนะคะชั่วโมงที่6เนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามีความมันเริ่มผลิตออกมานะเขาสามารถเบลอรูขุมขนได้นะคะเป็นเนื้อแป้งพับที่ว่าเบาบางไม่หนักหน้าเลยถึงแม้ว่าจะมีความมันออกมาแกมไม่มีความรู้สึกว่าแกมอยากล้างแป้งพับออกเลยผิวแบบเบาสบายมากๆนะคะแล้วก็ถ้ามีความมันออกมาแค่ใช้กระดาษทิชชู่แบบนี้ซับออกนะคะก็คือแก้หน้าได้ง่ายมากๆปกติมันจะเป็นคนที่ไม่ค่อยลงแป้งพับระหว่างวันอยู่แล้วนะคะนี้ถ้าให้แกมเปรียบเทียบนะก็คือเบาไม่ได้คุมมันไม่ได้ติดทนนานเหมือนใช้เซตรองพื้นเฉยๆนะคะในขณะที่ One Size นะคะปิดขึ้นมาหน่อยนะคะปกปิดได้ประมาณ light ถึง medium มีความเกาะผิวมากกว่า Dior มีความติดทนนานมากกว่า Dior นะคะและขอตัวที่3ขอพูดถึง แป้งพับที่แกไม่มีอยู่คือตัว Laura Mercier ตลับสี่เหลี่ยมนะคะตัว Fenty Beauty กับตัว One Size เนี่ยเขาก็จะอยู่ใน range ประมาณเดียวกันนะคะแต่ว่าตัว One Size จะมีความทนบนผิวมากกว่าแล้วก็คุมมันได้ดีกว่าตัว Fenty Beauty นิดนึงในขณะที่ขอพูดถึงรองพื้นที่แกไม่มีอยู่แกว่าเพื่อนๆน่าจะเคยลองแป้งพับตัวนี้กันมาบ้างแล้วนั่นก็คือตัว Laura Mercier ตลับสี่เหลี่ยมนะคะคุมมันได้ด้วยตัวของเขาเองมีความเกาะผิวมากๆเบลอรูขุมขนมากๆผิวเนียนมากผิวเป๊ะมากไม่ค่อยชอบใช้เขาในชีวิตประจำวันเท่าไหร่แกมีความรู้สึกว่ามันปกปิดมากไปดูแบบ matte เกินไปนะคะซึ่งสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยแกมีความรู้สึกว่าแป้งของ One Size กับตัว Fenty Beauty เนี่ยคือพอแล้วสำหรับแกมนะคะจากกันไปนะคะมีคนดูมาคอมเมนต์ว่าอยากดูรีวิวรองพื้นของ Estee Lauder ตัวใหม่ล่าสุดแต่แกมอะมีความรู้สึกว่ามองเขาแล้วแกมีความรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะตอบโจทย์ผิวแกมเท่าไหร่แกมีความรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะคุมมันได้ดีขนาดนั้นนะคะแต่ ถ้าเพื่อนๆอยากดูรีวิวรองพื้น Estee Lauder ตัวใหม่เดี๋ยวแกมขึ้นรูปให้ดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูรีวิวตัวใหม่ของ Estee Lauder ตัวนี้นะคะ คอมเมนต์มาได้ข้างล่างน้องแกมจะตื่นแต่เช้า แล้วก็จะพุ่งตัวไปซื้อรองพื้นตัวนี้มาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะคะผลักดันน้องแกมหน่อยบางทีแกมก็แบบแกมไม่แน่ใจ แต่พอมีคนคอมเมนต์เท่านั้นแหละแกมแบบรีบพุ่งตัวเลยนะคะส่วนวันนี้นะคะน้องแกมลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ